นะครับ ว่ามันจะจุดติดไฟไหม นี่นะครับ นี่จุดติดไฟนะครับหรือว่า ก็มาดู Product ตัวใหม่นะครับเป็นไฟฉายเลเซอร์ช็อตไฟนะครับ สามารถช็อตไฟได้มีกระบองแถมให้นะครับชื่อ FrankTech FL1 FE1L นะครับ FE1L ลักษณะตัวไฟฉายเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จไฟ ชาร์จไฟโดยต่อสายผ่านได้นะครับต่อตรงนี้ชาร์จไฟแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก สามารถเสียบปลั๊กได้เลยนะครับชาร์จไฟนะครับตรงนี้ สามารถใส่ตรงนี้มี Laser นะครับ เป็นไฟฉายแล้วก็ตัวช็อตนะครับตัวช็อตตัวนี้ตัวช็อตเดี๋ยวใส่ให้ท่านดูเป็นอย่างนะครับการใช้งานเนี่ยก็คุณสามารถเปิดกดตัวนี้ครั้งจะเป็น Laser นะครับตรงนี้เป็น Laser กดครั้งหนึ่งกด2ครั้งนะครับเป็นไฟฉายนะครับ นี่นะครับ ถ้า กดเร็วๆมันจะเป็นไฟกระพริบนะครับกดเร็วๆนะครับแบบนี้ครับแบบนี้ปุ๊บเนี่ย กดเร็วๆมันจะเป็นไฟกระพริบนะครับ กดเนี่ยครับกดอันนึงเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ2เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ ก็การใส่ไฟฉายกระบองสามารถใส่กระบองแบบนี้ได้นะครับ ใส่กระบอง แต่ปุ๊บเปิดมานี่ไฟกระพริบนะครับ ใส่กระบองนะครับ นี่ เป็นแบบนี้ได้นะครับเรามาดูตัวช็อตนะครับตัวช็อต ถ้าเป็น Laser เอา Laser ก่อน Laser จะเป็น Laser แดงนะครับ เป็น Laser จุดนะครับส่องได้ไกลเดี๋ยวจะสาธิตประสิทธิภาพให้มันให้ดูนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะครับถ้าช็อตไฟนะครับจุดนี้คือจุดช็อตไฟนะครับถ้าเวลาเปิดเราเปิดตัวนี้นะครับเปิดตัวนี้ปุ๊บ เราสามารถกดปุ่มตัวนี้นะครับปุ่ม หมุนตัวนี้ปุ่มเปิด ครับนี่นะครับไฟนะครับ นี่นะครับ มันสามารถช็อตได้เลยนะครับตัวนี้ นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ท่านดูว่าเวลาเปิดไปปุ๊บเปิดไฟฉายปุ๊บ มันไม่กดคือมันกดไม่ได้นะครับมันไม่ช็อตนะครับ ถ้าเรา นี่นะครับถ้าเราไม่ใช้งานเราก็กดปิดตรงนี้กดสวิตช์ตรงนี้เรากดก็ไม่มีเสียงถ้าเปิดใช้งาน นี่นะครับ หญิงนะครับเรามาดูเปิดตอนคืนเลยนะครับผมปิดไฟนะครับปิดไฟผมเปิดไฟนะครับ ผมเปิด Laser Laser เป็นจุดอย่างนี้นะครับ เปิดไฟจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ ถ้าสมมุติว่าผมเปิด เครื่องช็อตนะครับ นี่ เปิดเครื่องช็อตนะครับ นี่ ครับ แสงมันจะสว่างจะรบกวนขึ้นแสงไฟฟ้ามันจะรบกวนกล้องนะครับ นี่ นะครับเดี๋ยว มาดูประสิทธิภาพกันว่าเป็นยังไงต่อนะครับเดี๋ยวมาดูประสิทธิภาพกันครับ นะครับผมจะทดสอบไฟฉาย FrankTech นะครับตัวนี้เป็นไฟฉายช็อตไฟนะครับ ตัวช็อตเป็นไฟฉายเป็น Laser นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวช็อตนะครับตัวช็อต ตัวช็อตก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ว่ามันจะจุดติดไฟไหม นี่นะครับ นี่จุดติดไฟนะครับหรือว่าจุดติดนะครับ นี่ จุดติดไฟนะครับ กรณีการใส่กระบองไฟนะครับ กระบองไฟเป็นลักษณะนี้ผมจะปิดไฟนะครับนี่ผมปิดไฟนะครับพื้นที่มืดนะครับ กระบองไฟนะครับ นี่นะครับ มันก็วิบวับวิบวับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมเปิดไฟนะครับ เปิด เนี่ยนะครับ ช็อต นี่ ครับมันประมาณนี้นะครับนี่กระบองไฟ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สาธิตให้ท่านดูว่ามันจะกระพริบประมาณนี้นะครับ โอเคครับลักษณะตัวไฟฉายมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้FrankTech นะครับ นี่นะครับ เป็นอย่างนี้ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เปิดมานะครับ นี่เปิดมานะครับ แสงนี่นะครับ แสง Laser นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้นะครับไฟฉายช็อตไฟนะครับก็ตัวนี้เป็นลักษณะนี้เปิดไฟมานะครับ นี่ Laser นะครับ คุณเห็น Laser นะครับเปิดไฟเป็นอย่างนี้นะครับ นี่กระพริบนะครับ ไฟฉายชาร์จไฟได้นะครับ FrankTech นะครับตัวนี้จะมี Laser นะครับ Laser เปิดมาปุ๊บ เปิดปุ๊บ ช็อตไฟได้นะครับช็อตไฟได้ นะครับ นี่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ